เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ gwpunch ผมนายพันธ์นะครับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase นะครับและในวันนี้นะครับผมจะพาน้องๆนะฮะมาดู part ที่ 2 ของ mod Untamed Wilds Mod นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในวิดีโอกันนะครับยังไงก็ฝากเอาไปกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันให้ทีแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาที่น้องๆกดไลค์เนี่ยมันทำให้วิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผมเนี่ยอยากที่จะไปถึง 700,000 subscriber ก่อนที่จะสิ้นปียังไงก็ฝากพาผมไปส่งทีนะครับงั้นก็ขอให้สนุกกับวิดีโอนะครับ let's go สิ่งมีชีวิตตัวแรกของเราในวันนี้นะฮะผมจะพามาดูสัตว์กินพืชขนาดใหญ่นะครับพวกมันก็คือแรดนั่นเองนะฮะ โดยแรดเนี่ยสามารถหนักได้ถึง 1 ตันเลยนะครับ แรดเป็นสัตว์บกที่กินพืชนะฮะ และถึงแม้ว่าตัวมันจะใหญ่มากเนี่ย มันจัดอยู่ในสิ่งมีชีวิตที่สมองค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวมัน หนักแค่ประมาณ 400-600 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาสมองมันมาชั่งเนี่ย พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ที่ทุกๆพันธุ์เนี่ยจะมีนออยู่นะครับ อาจจะเป็น 1 หรือว่า 2 นอครับ ผิวของพวกมันนะครับจะมีเกราะชั้นนอกนะฮะคอยปกป้องพวกมันเอาไว้อีกทีหนึ่งโดยเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะครับสามารถหาพบได้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในสะวันนานะครับพวกแรดนะครับไม่ได้หวงที่อะไรมากมายนะครับเราสามารถเข้าใกล้มันได้นะครับแต่ว่าพวกมันเนี่ยจะป้องกันตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราโจมตีมัน หรือว่าเราเข้าใกล้ลูกของมันครับแล้วเราเนี่ยห้ามดูถูกแรดเด็ดขาดนะครับเพราะว่านอกจากการโจมตีที่รุนแรงมากๆแล้วเนี่ยพวกมันยังมีเกราะที่หนามากนะฮะทำให้แม้แต่สิงโตเนี่ยยังสู้มันแทบไม่ได้เลยครับถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันลงได้นะครับพวกมันเนี่ยก็จะ drop เนื้อคุณภาพดีกระดูกไขมันสัตว์แล้วก็หนังครับโดย mod นี้นะฮะเติมแรดเข้ามา 6 ชนิด เราไปดูกันดีกว่าว่ามีแรดอะไรบ้าง แรดตัวแรกนะครับก็คือแรดดำนะฮะซึ่งเป็นแรดแอฟริกาที่พบได้มากที่สุดนะครับถึงแม้พวกมันจะถูกเรียกว่าแรดดำนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกมันก็จะมีทั้งสีดำสีเทาหรือว่าสีน้ำตาลครับโดยพวกมันนะครับเป็นแรดขนาดกลางที่มีนออยู่ 2 นอครับแรดตัวที่2นะครับเป็นญาติกันกับแรดดำนะฮะพวกมันก็คือแรดขาวนั่นเอง โดยแรดขาวนะครับเป็นแรดแอฟริกาที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับจากแรดทุกๆสายพันธุ์ อีกทั้งนะพวกมันยังเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่ตัวใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกด้วย ซึ่งพวกมันเป็นรองแค่ช้างเท่านั้นครับนอกจากพวกมันจะตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะแรดขาวเนี่ยยังเป็นแรดที่มีความเข้าสังคมมากที่สุดด้วย อีกหนึ่งเกร็ดความรู้เกี่ยวกับแรดขาวนะครับก็คือพวกมันมีอีกชื่อหนึ่งว่า Square Lip Rhinoceros ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นแรดที่มีปากเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเอง โดยพวกมันนะฮะวิวัฒนาการมาให้มีปากเป็นเหลี่ยมเนี่ยเพื่อให้พื้นที่ของปากมันกว้างขึ้น ใช้ในการเล็มหญ้าได้ดีขึ้นนั่นเองครับแรดตัวต่อมานะครับเขามีชื่อเรียกว่าแรดชวานะครับหรือว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านว่า Javan Rhino โดยแรดตัวนี้นะฮะจะมีขนาดใกล้กันนะครับกับแรดดำเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีแค่นอเดียวนะครับและนอเนี่ยก็จะสั้นที่สุดเมื่อเทียบกันกับนอของแรดตัวอื่นๆด้วยเขาก็เลยมีชื่อไทยอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าแรดนอเดียว โดยแรดนอเดียวนะครับหรือว่าแรดชวาเนี่ยจะมีนอก็เฉพาะในตัวผู้ที่โตเต็มวัยแล้วนะครับพวกเด็กน้อยหรือว่า ตัวเมียเนี่ยจะไม่มีนอครับ แรดตัวต่อมานะครับเป็นแรดขนาดกลางนะฮะที่มีอยู่ 2 นอ โดยมันนะครับเป็นแรดจากกูลไดเซโรไรนัสตัวเดียวที่เหลืออยู่ พวกมันก็คือ Hairy Rhino นะครับหรือว่าแรดมีขนนั่นเอง โดยแรดตัวนี้นะครับมีหลายชื่อมากเลยนะฮะนอกจากจะชื่อแรดมีขนแล้วเนี่ยบางคนก็เรียกมันว่าแรดสุมาตรานะครับแต่ว่าชื่อที่รู้จักกันดีมากที่สุดเนี่ยพวกมันก็คือกระซู่นั่นเองครับโดยกระซู่นะครับที่มันมี 2 นอเนี่ยนอด้านหน้าจะใหญ่กว่านอด้านหลังนะครับโดยนอด้านหลังเนี่ยจะเล็กกว่ามาก แล้วรอบๆตัวของกระซู่นะครับก็จะมีขนขึ้นเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับแรดตัวต่อมานะครับมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Rhinoceros unicornis และน้องๆอาจจะพอเดาได้นะครับเพราะว่ามันมีชื่อว่ายูนิคอร์นเนี่ยมันก็เลยมีแค่นอเดียวครับแรดตัวนี้นะฮะก็คือแรดอินเดียนั่นเองนะครับโดยแรดอินเดียเนี่ยเป็นหนึ่งใน 3 สายพันธุ์นะครับที่สามารถพบได้ในทวีปเอเชีย อีกทั้งยังเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วย แรดตัวสุดท้ายที่ mod นี้เติมเข้ามานะครับมีชื่อว่า Woolly Rhino นะครับและจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแรดที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาบนโลกเลยนะครับที่ผมพูดอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับโดยพวกมันนะครับมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุคเพลสโตซีนจนไปถึงท้ายของยุคน้ำแข็งเลยครับเจ้าแรดดึกดำบรรพ์ตัวนี้นะครับตัวใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็เป็นแรด2นอนะครับโดยนอด้านหน้าของมันเนี่ยยาวมากๆ พวกมันมีโหนกที่ใหญ่มากๆนะครับยาวตั้งแต่หัวไหล่จนไปถึงหลังเลย โดยผิวหนังของพวกมันเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยขนที่หนาแล้วก็ยาวทำให้พวกมันสามารถมีชีวิตรอดอยู่ในยุคน้ำแข็งได้ครับ สิ่งมีชีวิตตัวต่อมาของเรานะครับพาเรามาที่เขตแม่น้ำนะฮะโดยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าซาลาแมนเดอร์ยักษ์นั่นเองสำหรับน้องๆที่ไม่รู้จักตัวซาลาแมนเดอร์นะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะอารมณ์เหมือนจิ้งจกยักษ์ที่หางมันเนี่ยจะมีครีบติดอยู่ที่ท้ายครับแต่อย่าเข้าใจผิดนะครับพวกมันไม่ใช่จิ้งจกนะฮะโดยมันเนี่ยมาจากคนละวงแล้วก็คนละสปีชีส์กันกับพวกกิ้งก่าเลย ในขณะที่พวกกิ้งก่าเนี่ยมันเป็นสัตว์บกนะครับแล้วก็จัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานซาลาแมนเดอร์เนี่ยใช้ชีวิตส่วนใหญ่ของพวกมันนะครับอยู่ในน้ำนะฮะแต่ว่าพวกมันเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับซาลาแมนเดอร์เนี่ยจะตัวค่อนข้างแบนนะครับแล้วก็แผ่ออกนะฮะตัวยาวแล้วก็หางลีบด้วยอีกทั้งสายตาของพวกมันเนี่ยยังสั้นมากๆด้วยครับซาลาแมนเดอร์ใน mod นี้นะฮะไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับแต่ว่าพวกมันเนี่ยก็พร้อมที่จะปกป้องตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าเราไปโจมตีมันก่อนและถึงแม้มนุษย์เราเนี่ยจะสู้มันได้นะครับแต่ว่าพวกมันเนี่ยเปรียบเสมือนเพชฌฆาตเลยนะครับในสายตาสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆเพราะว่าซาลาแมนเดอร์ใน mod นี้นะครับมีความสามารถในการกลืนสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กกว่ามันนะครับในคำเดียวเลยโดยอาหารของพวกมันนะครับก็จะมีพวกไก่แมงมุมทารันทูล่าจนไปถึงงูเลยครับ mod นี้นะครับเติมซาลาแมนเดอร์เข้ามา3ตัวเราไปดูกันเลยมาเริ่มกันที่พี่ใหญ่ของเรากันก่อนเลยแล้วกันนะฮะซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีนเป็นซาลาแมนเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดใน mod นี้ ใหญ่ที่สุดในตระกูลซาลาแมนเดอร์ อีกทั้งยังเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ แหมขึ้นชื่อเรื่องความใหญ่ขนาดนี้มันจะใหญ่สักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นรูปจากชีวิตจริงเลยนะครับ ซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีนนะฮะสามารถเติบโตได้ถึง 1.8 เมตรนะฮะ ทั้งพวกมันเนี่ยยังอายุยืนมากๆเลยนะครับ ซาลาแมนเดอร์ยักษ์พันธุ์นี้นะฮะอาศัยอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แน่นอนแถวแม่น้ำแยงซีครับโอซันโชโวแปลตรงๆว่าปลาพริกไทยยักษ์ซาลาแมนเดอร์ยักษ์ตัวนี้เนี่ยได้ชื่อดังกล่าวมาเพราะว่าบนตัวของมันมีลายจุดสีดำอยู่ครับเจ้าซาลาแมนเดอร์ยักษ์ตัวนี้นะฮะเป็นซาลาแมนเดอร์สัญชาติญี่ปุ่นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวใหญ่เท่ากันกับซาลาแมนเดอร์จากจีนนะครับแต่พวกมันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในซาลาแมนเดอร์ที่ตัวใหญ่มากๆนะครับใหญ่ได้ถึง 1.5 เมตรเลยถัดจากเอเชียนะครับเราก็มาดูซาลาแมนเดอร์ของฝั่งตะวันตกกันบ้างนะครับซาลาแมนเดอร์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Hellbender นะครับซึ่งพวกมันเนี่ยอาศัยอยู่ในแถบอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาตะวันออกครับแล้วทำไมถึงมีคำว่า Hell นะครับหรือว่านรกเนี่ยอยู่ในชื่อมันนะฮะมันอันตรายหรือมันน่ากลัวอะไรขนาดไหนนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรหรอกครับสาเหตุที่มันชื่ออย่างนี้นะครับกรมอนุรักษ์ของรัฐมิสซูรีเนี่ยอธิบายเอาไว้ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันถูกพบโดยคนที่มาตั้งรกรากแรกๆนะฮะแล้วเพราะว่าหน้าตามันน่ากลัวมากๆหรือว่ามันแปลกมากเนี่ยคนเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นสัตว์ที่ผุดขึ้นมาจากนรกนะครับก็เลยตั้งชื่อว่า Hellbender ครับคำเตือนนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยผมกำลังจะพูดถึงแมงมุมนะครับโดยเฉพาะพวกทารันทูล่านะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องๆคนไหนนะครับที่กลัวแมงมุมนะฮะหรือว่าป่วยเป็นโรค arachnophobia นะครับหรือว่าโรคกลัวแมงมุมเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนไปตรง time stamp ได้เลยนะครับก็คือเลื่อนผ่านโซนแมงมุมไปก่อนได้เลยครับมาต่อกันที่สัตว์มีปล้องกันบ้างนะครับโดยตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงนะฮะอยู่ในตระกูล Arachnid นะครับก็คือตระกูลแมงมุมนั่นเองแต่ไม่ใช่แมงมุมธรรมดานะครับไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยคือทารันทูล่าครับ mod นี้นะครับเติมทารันทูล่ามาทั้งหมด8สายพันธุ์นะฮะโดยทารันทูล่าเนี่ยเดิมทีมันจะไม่ดุกับเรานะครับหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆเนี่ยมันจะโจมตีนะครับทารันทูล่านะครับจะไม่โจมตีทารันทูล่าที่มาจากตระกูลเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนละสายพันธุ์เนี่ยพวกมันจะกัดกันเองครับเวลาทารันทูล่าจู่โจมนะครับพวกมันเนี่ยสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตที่พวกมันโจมตีเนี่ยติดพิษได้นะครับแต่ว่าพิษที่ติดจากทารันทูล่าเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงต่อมนุษย์มากนะครับโดยทารันทูล่าใน mod นี้นะครับประกอบไปด้วยทารันทูล่าดำแล้วก็ทารันทูล่าขาวดำจากบราซิลทารันทูล่าน้ำเงินโคบอลต์จากชายแดนไทยและพม่าทารันทูล่าคิงบาบูนจากทันซาเนียและเคนยาทารันทูล่าประดับต้นไม้จากอินเดียทารันทูล่าขาวแดงจากเม็กซิโก ทารันทูล่าขนกุหลาบจากโบลิเวียและอาร์เจนตินา และสุดท้ายคือทารันทูล่าก้นเสือจากคอสตาริกาครับ พวกทารันทูล่านะครับจะเกิดใน biome เขตอุ่นนะครับ หรือว่าทุกๆ biome ที่ไม่มีหิมะตกนะครับ อีกทั้งเราเนี่ยยังสามารถเอาขวดนะครับไปตักทารันทูล่าขึ้นมาได้ด้วยนะฮะ แปลว่าเราสามารถเลี้ยงทารันทูล่าได้นั่นเองครับ สัตว์ชนิดสุดท้ายของ mod review ใน part นี้นะครับก็คือพวกหอยนั่นเอง แต่ไม่ใช่หอยธรรมดานะครับ พวกที่ผมกำลังจะรีวิวเนี่ยมีชื่อว่าหอยมือเสือนะครับ โดยหอยมือเสือนะครับเป็นชนิดของหอยกาบนะฮะที่มีขนาดใหญ่มาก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 เลยนะครับซึ่งใน mod นี้เนี่ยก็เติมหอยมือเสือเข้ามาทั้งหมด 4 ชนิดครับ โดยแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะฮะ แล้วก็มีสีที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากการที่พวกมันเนี่ยมีสาหร่ายที่ต่างชนิดกันขึ้นบนตัวครับ พวกมันสามารถพบได้ในเขตน้ำอุ่นนะฮะ แล้วก็เขตปะการัง หอยมือเสือใน mod นี้นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วย Giant Clam ใหญ่ที่สุด Smooth Clam ใหญ่รองลงมา แล้วก็ตามด้วย Scaly Clam กับ Maxima Clam ครับโดยหอยมือเสือนะครับเราสามารถจับมันเนี่ยไปเลี้ยงในตู้ปลาได้นะฮะ โดยเราจะต้องใช้พลั่วนะครับว่ายน้ำลงไปแล้วก็คลิกขวาที่ตัวมันนะฮะประมาณที2ทีนะครับมันก็จะหลุดออกมาจากพื้นนะครับแล้วเราก็สามารถนำพวกมันเนี่ยไปคลิกขวาวางไว้ตรงไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเลี้ยงมันนะฮะเราสามารถฆ่ามันได้นะครับ แต่เพราะว่าพวกมันเนี่ยเป็นหอยที่มีเปลือกหนามากๆนะครับ แม้แต่ดาบเพชรเนี่ยยังต้องตีหลายทีเลยนะครับกว่าพวกมันจะตาย ถ้าเกิดว่าเราฆ่าพวกมันลงได้นะครับ พวกมันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ drop ไข่มุกนะครับ โดยไข่มุกนะฮะมี 2 ขนาดนะครับก็จะเป็นไข่มุกทั่วไป แล้วก็ไข่มุกยักษ์ครับ ซึ่งไข่มุกนะฮะสามารถนำไป craft เป็นบล็อกไข่มุกได้นะครับ และอีกประโยชน์หนึ่งเนี่ยก็คือเราต้องไปหาวิลเลเจอร์ที่เป็นนักตกปลานะครับเราก็จะสามารถ trade ไข่มุกกับ emerald ได้ และนั่นนะครับก็จะเป็นเวลาทั้งหมดที่ผมมีให้ใน mod review ใน part นี้นะครับยังไงถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมรีวิวสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆจาก mod นี้เนี่ยน้องๆจะได้รับการแจ้งเตือนครับ และคลิปหน้านะครับเราจะมาดูสัตว์ประเภทไหนอีกไว้ติดตามกันนะครับงั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.